Boombayah. Yeah, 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 Boombayah.
อืม
เออ defense ด้วย
ขอร้องมึงกรุณาอย่าเข้าไปตายโง่ๆเปิดไมค์ด่าอยู่ไหมเนี่ย
อืม
เอาแอนนาไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนถ้ามึงเล่นโง่อีกกูจะด่าให้ไอ้เหี้ย
เฮลต้าไปเนี่ย
ด่าเปิดไมค์ด้วยไอ้เหี้ย
หัวล้อหัวล้อ
<laughs>
หัวล้อแบบทั้งน้ำตาใช่ไหมพี่
ใช่
หัวจะปวดเลย
ไม่เป็นไรผมจะช่วยฮิวเองแต่ไม่รับปาก
เจอพวก เจอภัยความมั่นไอ้เหี้ย
ช่วยฮิวหรือช่วยยิงเอาดี
เอาช่วยไฮยิง <laughs> รวมกัน
ใครยิง
ไฮยิงแล้วกัน
จะแซมไปห้องน้ำโห แต่มันคงจะได้เลย
เอาไปห้องน้ำก่อน เรียบร้อย30 วิจะทันไหมเนี่ย
ๆไม่น่านะ
ไม่น่า
ไม่เป็นไรพี่ ใครแม็กกระทืบ รีบอยเดี๋ยวจะกระทืบมันสวน
เอ้ย
เจอ
ยิงโดนไหมไม่รู้แต่ขอได้ยิงไว้ก่อน
ไม่พี่ไม่ต้องยิงเว้ยเดี๋ยวผมถีบมันเอง
เออ
<laughs> ถีบถีบถีบไปปิวเลย แต่ยังไม่มาเลยเรียบร้อยอะ น่าจะต้องเสียห้องแรกไป
คำนวณคำนวณคำนวณ
ใครมา
เฮ้ยฮันโซ
โอ้ยสา
เมื่ออีกแล้วเหรอฮันโซห่วย ดีกว่า
ลงมาเอาฮิวพี่หน่อย ระวังระวังระวัง
โอ้โอ้ แล้วไม่ออกจากห้องนั้นมาล่ะ
ออกมาโอ้ยแม็กกี้เข้าไปทำไมเนี่ย
เออ โอ้ยออกมาดิแม็กเค
แต่แพ้มาเร็วพี่
ห่วยต้องตะโกนด่า
ไม่ได้เหรอ
มา
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยออกมา
แล้วพี่ โอ้มันเข้าไปลึกจังวะ
ไอเวน
ไอเวดิ เข้าไปโคตรลึกเลย
ฮันโซ
ฮันโซฮันโซไปแล้วแล้ว
อ่ะ
เอ็กโคด้วยระวัง แต่ข้างล่างโอริสาจะตายแล้วแหละ โอ้จัดการเองได้มา
เฮ้ยฮันโซ
เฮ้ยเจ็บ ระวังระวังระวังลงมาหน่อยลงมาหน่อยอยู่ไม่ได้ จะตายแล้วโอ๊ยฮันโซ มันเจ็บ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 
เออ
อยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นโอ้โหเข้าหัว
โซเจ็บได้
ใช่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  ยิงหน้าแหกเลย
โอ้ไม่น่าตายตายกูตายตัว
แซมเก็บเกมแล้วพี่
ไม่อยากชุบหนูโอ้โห
เยอะ
ขึ้นหุ่นขึ้นหุ่นเร็วขึ้นหุ่น
ไม่ต้องชุบหนูก็ได้ไม่ทันหรอก
นี่ <laughs> ยี เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่มันเล่นยากห้องแรกแต่เราเล่นห้องนี้ยอมเลย
เออ
ฮันโซ อยู่โน่นข้างบนเข้าหัวไปหนึ่งลูก
เรียบร้อย
โอ้ยมันเล่นอะไรวะเมื่อกี้
เออเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้
มันเล่นโยโร่จัดเลยเข้าไปลึกจัด
ไม่ต้องไปชกมันไม่ไหวไม่ไหว
ตาแซมตาแซมถอยพี่ถอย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  ผมอยู่ไม่ทันถอยมาก่อน ตัวน้อยตัวมาจับไอเอ็กโคได้ไหม
นั่นนะไม่ก็ไงแม็กคีไง เนี่ย
มันไม่ยิงไงมันก๊อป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 
ดากิเซต
มังกรมังกรช่วยเอาช่วยคงไม่มีใครโดนหรอกมั้งใช่ไหม ไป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 
นี่ต้อง
โอ้ยตาแรม
เหมือนด้วยกันนะ
ไม่รู้นั่นเนี่ยกูว่าแล้ว โดนโอเครอด แรม
อ๋อ
โอ้ย นี่ไง ไอ้หนิวไอ้หนูไอ้หมูโอ้ยอยากดู เขาหัวอะไรอ่ะ เอาตัวไปยื้อรถดีกว่า ถ้างั้น
เออ
โหเอโค
ใช่ ไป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 
โอ้ย มันอยู่ข้างบน
โอ้มาอยู่ไม่ทันเนี่ยแม่งชิงตายก่อนอย่างเงี้ย เยี่ยมไปเลย
ไปกำลังไปกำลังไป
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยได้เวลาแล้วสินะ
น่าจะต้องเล่นห้องในอ่ะแต่แตมถอยลงมาพี่ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมา
เฮ้ยเอโคเอโคเอโค
น่าต้องเล่นห้องใน พยายามยิงให้อยู่ โดนสวยครับสวยเก็บสามเรียบร้อย
สวย
โดนหมูดึงเนี่ย
อ๋อ
มันจะตายจะตายตายเออ
ตาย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 ไม่เป็นไรจัดการแล้วจัดการแล้ว
เออ
ดีนะเรื่องมันน้อยพอดีเมื่อกี้ ตอดไว้เยอะแล้ว
แอคโคแม่นเกิน
อ่าฮะ มันแปะระเบิดถ้าเกิดระเบิดแปะติด
มันโผล่หัวมั้ง
แปะระเบิด
หัวมันก็ headshot อ่ะมันมี damage headshot
ไม่ใช่ ยิงธรรมดาโดนที่ไหนได้
อ๋อ มันเป็นไอ้นี่นะไอ้กระสุนปืนมันเป็นคล้ายๆ
ออกมาแล้วก็ยิงกันตายเลย
มือ
ลูกซองอยู่นะ มันออกมากกว่าหนึ่งนัดแต่มันไม่ได้ออกเป็นทีละนัดนะเออ ใจเย็นนะโอ้ยมัน
เรียบร้อย
ลึกอีกแยะ
ไหน
โอ้โหคุณเลยเดี๋ยวเชื่อไอ้ ช่วยครับช่วยแล้ว เอาอีกแล้วเข้าไปห้องเดิมอีกแล้วเข้าไปห้องเดิมอีกแล้ว เดี๋ยวปวด
เสียตาย
โอเคมันฮุกว่าวแล้วมันฮุกว่าวแล้ว โอเคนะแซมสวยมากพี่ ดูมันลูกมันลูกมัน
มานี่เลย
นี่ไงผลักเข้าไปเลยตาย
อะไรอ่ะ
<laughs> ผลักเข้าไปข้างใน ปัดอะไร
โซ
โถ่
จุดเล็ก
ยิงหยอดไปยิงหยอดไป
อะไรนะ
ไปเลยตุน ขุดปีด โดนไหม
ไม่โดน
มันมาแล้วนะมันเอาซาเลียมา
มาเลย
ตาย
ๆมาร้องมาร้องมา
ช่วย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 ไม่ตายไม่ตาย
ตาย
มังกร โอเคมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
ตาย
สวย แม็กกี้มันชอบไปยิงข้างบนน่ะแล้วก็โดนยิงตายเล่นคนเดียวไอ้ห่าเนี่ย มันชอบเล่นคนเดียวไงปล่อยมันไปแล้วกันขี้เกียจไปตามยิวแล้วจะตายก็ให้มันโดดลงมาแล้วกันมันชอบเดินแยกไอ้แม็กกี้เห็นหลายรอบแล้ว
เฮ้ยไบคอนไบคอน
โอ้ย เลขเฮลูไม่มี drop นะ เรียบร้อยโดนจะได้ไม่มี
อ๋อ
drop พี่ไม่มี drop ช่วยไม่ได้
โอ้ยอะ
โอ้ โอ้อะ
แม็กเคมึงทำไร
นี่ไงก็มันอีสานไม่อีสานตายอ่ะ <laughs> ไม่อีสานช่วยเพื่อนหน่อยโดน
ไม่อีสานเลยโลก
กูเล่เคลู ไม่
โอ้
กูเล่เคลูตายกันหมดแล้วก็หลังมันยังไม่ยิงเลยเมื่อกี้
อ่า บาเรียบาเรียสุดท้าย
มัวแต่กักเว้ย
บาเรียสุดท้ายแล้ว
มันไม่เมื่อกี้มันมีนะตอนที่เกนจิชัก
เออ
เออ
ดาบมันไม่ยอมยิงเลย
บาเรียสุดท้ายแล้วเล่นไม่ได้หรอก
ใช่ โอ้ยเจ็บ
โอ้ยตาย
ไม่ได้หรอก เดียว
ไม่ได้อะ แต่โจลิซ่าไม่ไหวแล้ว โอลิซ่าด้วยนะจะไซเรียไม่ไหว
จะตายครับผมจะตาย
ไม่ไหวหรอก
จะตายหยุดรถแหวะ จุกรถอยู่เนี่ย จุกรถอยู่เมื่อกี้หมุนอยู่ตรงบนรถนี่ ต้องไปเล่นห้องสุดท้ายอะเล่นห้องสุดท้ายอะเล่นห้องสุดท้าย
ใส่ ตัวอะไรดีวะ
เอาอะไรดีอะ ไอ้ลาฮาร์ดเอาจริงก็แค่เดี่ยวมันได้มันก็ตายอยู่นะ
บาเรีย
อยู่หน่อย
มันแพ้ตัวอะไรอะมันคิดอยู่
อยู่หน่อยโอ้
พี่เพิ่งมาตุน เพิ่ <laughs> งเกิด
ไอฮาร์ดไป
วิ่งไม่เมื่อกี้วิ่งด้วยความเร็วแล้ววิ่งไม่ทันเนี่ย
พี่พลอย พี่พลอยอยู่ตรงนู้น
เอออันติพอดี
เพิ่งมาเร็วได้แค่นี้ไอพี่เร็วได้แค่นี้ขอโทษที โซเยอร์ข้างบน
โอ้ย สวย
แรกแรกแรก
เฮ้ยเฮ้ยยิงมาเลย
โอเค อ่าฮะ
พยายามยื้อมันให้เล่นบ่อย
มอยล่าโดดระวังใจเย็น อย่าไปรับหน้าเยอะเอ๊ะจะตาย เอจิ
ข้างบน
เจ็ดหกอยู่ข้างบน
โอเคพี่ได้เดี๋ยวจัดการให้ ขึ้นไปสิโอ้ไปขึ้นไปแล้ว โอ้เกม มันหนีเราไปแล้วเนี่ยอ้าวไหนวะ มันอยู่อีกเหรอ นึกว่ามันลงมาแล้วนะ อ๋อมันอยู่กับมอยล่ามันอยู่กับมอยล่าอยู่กับมอยล่าสองคน
มาแล้วมาแล้ว
ๆอ่ะ
เฮ้ยก็ยู กู drop เลยกู drop เลยเอาดิมึงยิงกูไม่เข้าอ่ะเอาดิมึงยิงกูไม่เข้าหรอกไอ้น้อง
มาลงมาลงมา
ยิงกูไม่เข้าหรอก
ลงมาลงมาจะตายแล้ว
ตายไม่ตายไม่เป็นไรผมมีฮิวอยู่
ยังหมดแล้วมั้ง
ข้างหลัง
หมดแล้วหมดแล้วก็ยูหมดแล้ว ผมไม่มีการเกนเจียนะแต่ก็เกนจีมา
ออยล่าข้างหลัง
มันยังอยู่ข้างบนอยู่เลยเด็ก
ตาย
โอเค
เฮ้ยใครอ้าวสแตมเรียบร้อย
ขึ้นไปคุมไฮกราวหน่อยไม่ไหว
ได้กำลังจะขึ้นไปอยู่ ขึ้นลำบาก
กูตาย
ไฮกราวทางฝั่งเรา
ไม่เปลี่ยนตัวเลยเมื่อกี้ลูกอย่า เยี่ยม
ลงไปเฮีย ขึ้นมาทำไมนักหนา โอ้เฮียอะไรเนี่ยสี่ตัวโอ้ โอ้ยโอ้ยโดนจี วู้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  ครูเซเดอร์โดนไข่บ้างน่ะ
โดนไมล่า
โอเคสวย
เอนจิข้างหลัง
ตามเพื่อนหน่อย
ตาย โอ้ย
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
ตาย
ตาแซมตาแซมตาแซมยันรถไปพี่ ไอซาเลียตายแล้วเนี่ยนี่จะเว้งตีหัวมันเลยตีหัวมันสวย ริปเปอร์ริปเปอร์ริปเปอร์
เออ
อ๋อมันเปลี่ยนเป็นริปเปอร์แล้วโอเคเปลี่ยนริปเปอร์แล้ว
เฮ้ยเอาเข้าไปเฮ้ยเอาอีกแล้วตาแซม
เหลือเกินเหลือเกินกลับมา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 วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา นี่ไงหน้าแหกไป
อ่าเรียบร้อย
นี่เป็นตี ปาด ไม่ปัดไม่ปัดไม่ปัดกูไม่ปัด <laughs> กูรออยู่กูรอให้มึงปัดเสร็จก่อนไอ้น้อง
แม่
เฮ้ยมันไอ้นี่แล้วมัน overtime แล้วยื้อไว้ยื้อไว้ทุกคน
ไม่รู้หรอกปัง
ยัง drop เอา drop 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 เอาเมล่าก่อนเมล่าก่อนเมล่ากับเมอร์ซี่เนี่ยสักตัวนึงอะ
สวย ตาย
สวยสวยพี่สวยสวย มีคนเนียนมีคนเนียน เห็นอยู่เมื่อกี้เกจิ
นี่เลยเหี้ย
สวยบินไปเลย <laughs> โอเคเรามาเล่นห้องสุดท้ายเล่นได้อยู่ของเราอะ
มึงมาดูกูแล้วมึงมาทำได้หรือเปล่าไอ้เหี้ยไอ้ควายมึงมาดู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 
โดนโดน โดนโดน